เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การค้าสยามพารากอนร่วมกับสถานเอกอัครราชทูต สิบสอง ประเทศจัดกิจกรรมทั่วหล้าเทิดไท้ถวายใจสดุดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายในงานมีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของแต่ละประเทศทั่วโลกร่วมถวายพระพรแสดงความจงรักภักดีภายใต้แนวคิดมิตรไมตรีพร้อมตื่นตากับผลงานหัตถศิลป์อันวิจิตรที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณความเป็นไทยผ่านงานประติมากรรมสุดตระการตาภายใต้ชื่อบุษบัญชลีมาลีนพรัตน์เฉลิมพระชนตลอดเดือนกรกฎาคมนี้โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด สำหรับพิธีเปิดงานวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมามีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บริหารคณะทูตานุทูตพันธมิตรจากองค์กรต่างๆร่วมเปิดงานกับสถานเอกอัครราชทูตจาก สิบสอง ประเทศได้แก่ออสเตรเลียภูฏานจีนฝรั่งเศสอินเดียอินโดนีเซียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ลาวเนเธอร์แลนด์สเปนสหรัฐอเมริกาต่างหมุนเวียนนำการแสดงทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศมาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมอย่างใกล้ชิด ส่วนประเทศไทยนำการแสดงโขนนาฏศิลป์ร่วมสมัยมาถ่ายทอดเรื่องราวรวมถึงการแสดงดนตรีจากกรุงเทพมหานครเข้าชมฟรีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม นอกจากนี้สยามพารากอนยังได้ร่วมกับกลุ่มธุรกิจศูนย์การค้าย่านปทุมวันย่านราชประสงค์พร้อมพันธมิตรโดยรอบทั้งจากภาครัฐเอกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เจ็ดสิบสาม รูปที่วัดปทุมวนารามถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมใจสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติรวมพลังแสดงความจงรักภักดีน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาทีที่ลานเชื่อมแยกปทุมวันโดยสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 หรือทาง Facebook Fanpage สยามพารากอนค่ะ
ช่วงนี้ไป